สวัสดีครับ พบกับผมครูต้อมมีดทำมือ แล้วก็โรงมีด Abstract Knife นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับ มีดที่ผมทำเสร็จไป แต่วันนี้ไม่ได้จะมาให้ดูเฉยๆนะครับ จะมาบอกเทคนิคในการเปิดซองนะครับ ในการชักมีดออกจากซอง เพราะว่าหลายท่านที่ รับมีดไปแล้วถอดมีดออกจากซอง ยังไม่ได้นะครับ บางทีมีพลาดต้องได้เย็บกันหลายเข็มนะครับ คือมีดขนาดเล็กแบบนี้ครับ มันจะค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในอุ้งมือเรานะครับ ถ้าเราเผลอในการถอดที่ผิดวิธีนะครับ ก็จะทำให้เราได้รับบาดเจ็บนะครับ การถอดนะครับ อันนี้เป็นมีด neck knife มีดห้อยคอนะครับ ซึ่ง ถ้าอยู่ในบนอกนะครับ เราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ สมมติเราแต่ถ้ามันอยู่ในมือเรานะครับ หลายท่านนะครับ วิธีการแบบนี้ แล้วดึงนะครับ ตัวมีดเนี่ยถ้าเวลาเราดึงออกมานะครับ มันจะทำให้ไป อาจจะโดนเฉือนโดนมือเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการถอดออกจากซองอย่างปลอดภัยนะครับ คือ แบบนี้นะครับ คือเราจะใช้นิ้วโป้งเนี่ย ดันไปยังบริเวณสันมันเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมสาธิตแบบมีดเล็กนะครับ ทีนี้ก็ ใช้นิ้วโป้งผลักไปข้างหน้านะครับ ส่วนนิ้วชี้เราดึงมีดกลับมาหาตัวเรานะครับ แบบนี้นะครับ ผลักไปข้างหน้าปั๊บอย่างนี้นะครับ มันก็จะหลุดออกจากซองนะครับ เนี่ยครับเราอาจจะใช้นิ้วนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้เป็นมีดเล็กแบบนี้นะครับ ดันนะครับ อันนี้มือข้างนี้ประคองไว้นะครับ ดัน แบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับ มันจะไม่หล่น มันจะไม่หลุด เพราะว่ามันจะมีระบบล็อกของมันอยู่นะครับ แต่ถ้าเราจะจับนะครับ แนะนำให้จับตรงบริเวณปลายนะครับ แต่ถ้าดึงแบบนี้ครับ มันอาจจะดูลักษณะว่าแน่นนะครับ เผื่อเราอาจจะพลาดดึงแล้วก็ สะบัดไปโดนในสิ่งที่เราไม่อยากให้โดนนะครับ เพราะฉะนั้นการถอดที่ปลอดภัยก็ควรจะ safety นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นิ้วโป้งผลักมือข้างนี้ดึงกลับมา แบบนี้ แบบนี้ ครับ เวลาใส่เหมือนกันนะครับ เวลาใส่นะครับ คือใบมีดอ่ะมันจะมีด้าน ของมันอยู่ มันขึ้นรูปให้อยู่นะครับ เราก็แค่สอดเข้าไปให้ปลายมีดเข้าไปก่อนจากนั้นค่อยๆดันแบบนี้ นะครับ ดันนิดเดียวนะครับ แบบนี้ เพราะบางทีถ้าเรารีบนะครับ เผลอเสียบผิดก็อาจจะโดนมือได้นะครับ อย่างตัวนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้แพ็คไว้ว่าจะส่งนะครับ ให้ลูกค้า สาธิตให้ดูนะครับ เพราะว่า น่าจะ 2-3 ท่านแล้วนะครับ ที่ถอดมีดออกจากซองแล้วเกิดพลาดโดนนิ้วตัวเองนะครับ ส่วนมากจะเป็นมีดลักษณะแบบนี้มีดเล็กๆนะครับ ถ้ามีดใหญ่ไม่มีปัญหา เนี่ยมีดเล็กแบบนี้อันตรายครับ บางคนกำแบบนี้เลย แล้วก็ดึงออกมามันโดนนิ้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับมีด้ามพอจับได้ แล้วก็ซอง บนสันมีดผมจะทำร่องนิ้วเอาไว้ ครับ อันนี้สามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะครับผลักไปข้างหน้าเบาๆครับ เนี่ย ก็หลุดละ ใช้งานนะครับ ความคมมันคมมากนะครับ อันตรายนะครับ เนี่ย เวลาใส่ก็ เนี่ยครับ ดันเรียบร้อยครับ เอาออกมือเดียวเลยครับผลักไปข้างหน้าเบาๆนะครับ หรือว่าใช้มือข้างนี้ประคองช่วยก็ได้นะครับ แต่ว่านิ้วอ่ะอย่ามาอยู่ตรงนี้ครับ ต้องมาอยู่ตรงปานนี้ เนี่ย ถ้ามือเดียวก็แบบนี้ ครับ ผู้ชายเปิดได้ผู้หญิงเปิดได้ครับ ก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงแฟนเพจของ Abstract ทุกคนนะครับ ที่รับมีดไปนะครับ เพราะว่าเห็นทักเข้ามาว่า โดนมีด นะครับ เย็บทีก็ 6-7 เข็มนะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากนี่แหละถอดผิดวิธีนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ของมีคมค่อนข้างอันตรายนะครับ ฝากเอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ